และอันนี้เราก็เอามาต้มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มใหม่อีกครั้งเราก็เพื่อนๆ นี่เลยเอาไว้ทานกับน้ำพริกนะเป็นน่องไก่นะคะเป็นน่องไก่ น่องธรรมน่องไม่ใหญ่เกินนะคะอันนี้เป็นน่องไก่นะคะเพื่อนๆเราก็จะทำกับข้าวเนาะเผื่อน้องเจ้าคุณกันใหม่นะคะบ๊ายบาย คนชอบนะคะแล้วก็ ชิมรสชาติเอานะเราจะเน้นนะคะของเรามีอยู่แล้วเนาะ อันนี้นะเครื่องปรุงก็ปรุงรสธรรมดานะปรุงรสธรรมดาใส่เครื่องปรุงรสธรรมดาของเราเราใส่เป็นน่องไก่นะคะเป็นน่องไก่ น่องธรรมน่องไม่ใหญ่เกินนะคะอันนี้เป็นน่องไก่นะคะเพื่อนๆเราก็จะทำกับข้าวเนาะเผื่อน้องเจ้าคุณกินก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยเอาไว้ทานกับน้ำพริกนะชอบนะคะแล้วก็ ชิมรสชาติเอานะเราจะเน้น อันนี้พี่นุ้ยก็ทำต้มนะคะ ต้มหน่อไม้นะคะหน่อไม้ใหญ่นะน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะต้มก็จะใส่ หมูสามชั้นนะคะแล้วก็ น่องไก่นะคะ พอดีลูกซื้อใส่ตู้เย็นไว้ให้นะหมูสามชั้นกับน่องไก่ยังอยู่แล้วก็ด้วยนะคะตอนเย็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะทอดปลานะทอดปลาอีกประมาณนั้นนะหรือไม่ก็เจียวไข่นะคะหรือเป็นไข่น้ำเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่า หน่อไม้อันนี้พี่นุ้ยเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะป้าข้างบ้านพี่นุ้ยก็เอามาฝากคือ ทำกับข้าววันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อภาชนะเพิ่มหน่อไม้อันนี้พี่นุ้ยเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะป้าข้างบ้านพี่นุ้ยก็เอามาฝากคือ ทำกับข้าววันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อภาชนะเพิ่ม จะเฟื่อนๆนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องเจ้าคุณจะทานได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะคะประมาณนั้นนะ คนชอบนะคะแล้วก็ ชิมรสชาติเอานะเราจะเน้น เพื่อนๆ นี่เลยเอาไว้ทานกับน้ำพริกนะ ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำทิ้งน้ำไปก่อนนะคะต้มทิ้งน้ำแล้วก็ใส่ เกลือทิ้งน้ำไปนะ ใส่เกลือแล้วก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะตอนต้มนะคะต้มทิ้งน้ำประมาณนั้นนะ ด้วยนะคะตอนเย็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็อาจจะทอดปลานะทอดปลาอีกประมาณนั้นนะหรือไม่ก็เจียวไข่นะคะ หรือเป็นไข่น้ำเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าเกลือนะเราใส่เกลือแทนน้ำปลานะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้พี่นุ้ยก็จะใส่อันนี้เป็นหมูนะคะหมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะ เป็นน่องไก่นะคะเป็นน่องไก่ น่องธรรมน่องไม่ใหญ่เกินนะคะอันนี้เป็นน่องไก่นะคะเพื่อนๆเราก็จะทำกับข้าวเนาะเผื่อน้องเจ้าคุณ ประมาณนั้นนะ และอันนี้เราก็เอามาต้มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มใหม่อีกครั้งเรา ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำนะคะผักแว่น ช่วงนี้เราทานกับอาหารทำกับข้าวเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะเพราะว่า <laughs> เราต้อง save ตัวเราเองนะคะจะทำอะไรนะแต่ตอนนี้ต้มไว้ก่อนนะ <laughs> แม่ครัวนะเป็นแม่ครัว เดี๋ยวพี่นุ้ย ทำกับข้าว รอประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะ หมูสามชั้นนี่หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆนะก็อันนี้น่องไก่ของพี่นุ้ยนะคะอันนี้นะคะ สุกแล้วนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอทิ้งสัก3น้ำนะ <laughs> อันนี้เราต้มน้ำแค่รอบเดียวแต่เราอุ่นต้ม2รอบนะ2ครั้งนะ ทิ้งน้ำไปก่อนนะคะต้มทิ้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือทิ้งน้ำไปนะ ใส่เกลือแล้วก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะตอนต้มนะคะต้มทิ้งน้ำ ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำ ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำรอน้องเจ้าคุณนะคะรอน้องเจ้าคุณ ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ชิมก่อนนะคะ ทิ้งสัก3น้ำนะ อันนี้เราต้มน้ำแค่รอบเดียวแต่เราอุ่นต้ม2รอบนะ2ครั้งนะ อันนี้พี่นุ้ยก็ทำต้มนะคะ ต้มหน่อไม้นะคะหน่อไม้ใหญ่นะน่าจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะคะต้ม นี่เลย น่องไก่นะน่องไก่ว่างกันใหม่นะคะบ๊ายบาย นะคะ ของเรามีอยู่แล้วเนาะ อันนี้นะเครื่องปรุงก็ปรุงรสธรรมดานะปรุงรสธรรมดาใส่เครื่องปรุงรสธรรมดาของเราเราใส่ความชอบนะคะ แล้วก็ ชิมรสชาติเอานะเราจะเน้น ก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงนะ พี่นุ้ยลืมไปแบบต้มน้ำเพื่อนๆ นี่เลยเอาไว้ทานกับน้ำพริกนะ ทิ้งสัก3น้ำนะ อันนี้เราต้มน้ำแค่รอบเดียวแต่เราอุ่นต้ม2รอบนะ2ครั้งนะ คนชอบนะคะแล้วก็ ชิมรสชาติเอานะเราจะเน้นประมาณนั้นนะ นี่เลย น่องไก่นะน่องไก่ว่างทิ้งน้ำไปก่อนนะคะต้มทิ้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือทิ้งน้ำไปนะ ใส่เกลือแล้วก็จะเพิ่มความหวานแล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะตอนต้มนะคะต้มทิ้งน้ำใส่หมู3ชั้นนะคะ แล้วก็ แต่ว่าเป็นมันหมูเยอะนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นน่องไก่นะคะเพื่อนๆเนาะ พอดี ป้าข้างบ้านเขาให้หน่อไม้มานะคะ พี่นุ้ยก็เลยเอาหน่อไม้มา ต้มนะคะต้ม ที ป้าข้างบ้านเขาให้หน่อไม้มานะคะ พี่นุ้ยก็เลยเอาหน่อไม้มา ต้มนะคะต้ม จะเฟื่อนๆนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องเจ้าคุณจะทานได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ พี่นุ้ยก็ซื้อผักแว่นมานะ แช่น้ำไว้นะผักแว่นนะกินก่อนนะคะ หน่อไม้อย่างนี้พี่นุ้ยเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะป้าข้างบ้านพี่นุ้ยก็เอามาฝานคือ ทำกับข้าววันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อภาชนะเพิ่ม ประมาณนั้น